เอาพี่น้อง มาโซเลกันการทำคลิปสิมาขออั่นครูบาอาจารย์การทำคลิปเสด็จพี่กรรชัย
นี่อาจารย์อาจารย์สวัสดี
อย่าเว้าอย่า
ฮะ
ครับสวัสดีครับ
เว้าอย่าเว้า
ใส่อาจารย์
อาจารย์อาจารย์
พ่อมื้อนั้นพ่อพ่อว่าอีหยังเกาะ
ใส่ใส่อันผ้าเหลืองแหน่เขาเอิ้นอาจารย์
พ่อว่าอีหยังเกาะเฮ็ดคลิปอยู่โดมเฮ็ดหยังเกาะ
อาจารย์ซุปเปอร์เด็ก
มื้อวาน
อืม
เออเออ
ว่านว่าน้องแพนมาเขาเนาลา
อืม
มาเฮ็ดคลิปว่าเห็นการใช้ว่าบอสโจเขาแก่ก็ว่าถ่ายเราอ้ายไปถ่ายบริการโดมถ่ายเบิ่งรถเบิ่งลาเบิ่งสถานที่เวทีคือ
ถ่ายบรรยากาศ
คนละช่องอยู่ดอกว่า
เงียบแท้ เป็นจังไดมันบ่แม่นมื้อแรงงานติก็เลยถ่ายว่านก็เลยลงไป การใช้ว่าผมไปอยู่บ้าน
อืม
ผมถ่ายซื้อไก่ซื้อกาไปให้ไทบ้านเฮ็ดกินคนก็เบิ่งแกเบิ่งรู้จักหลายก็สิบ่เกิน สี่พัน
อืม
มานี่ถ่ายล้อรถซื่อๆคนเบิ่งเป็นหมื่นสองสามหมื่นพะนะ
อืม
ก็ลองถ่ายลองเบิ่งว่านนี่
เออ
ได้สามชั่วโมงสิเข้าสี่ชั่วโมงคนเบิ่งสองร้อยกว่าลบทิ่มเลย
<laughs> เอาก็คือกันกันยังว่า
สมัครสร้างรายได้แล้วลบทิ่มเลย
ตองอูว่าเอาบรรยาโอ้ยอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้
สวิตไป
ผู้หนึงแห่งสิปรับปรุงเรื่องคลิปอยู่จังได๋สิมาตามกันสิอายุยืน <laughs>
อ้างว่าว่าว่ามันมันวาสนาไผสนามันลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้การใช้เรามาแห้งแม่นเราไปนั่งเบ่งทายเบ่งขี่ทุกคนก็เบิ่งเราเด้
เออ เออ อืม
เว้าดีเนาะ
เอาอีหลี
หาแดกดาก
คนละอย่างเลยจอนฉันคนติดแล้วมันก็ติดนั่นแหละ
เออ มันนั่น
แพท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 รถ
ออกมาถ่ายบรรยากาศที่โดมนะว่าซั่นว่าหนูถ่ายไปแล้วคนเบิ่งร้อยแปดสิบนี่ล่ะหนูลบออกเลยคือพ้อเลย
อืม มันดวงไผดวงมัน
เออดวงไผดวงมันอีหลีก็ยังว่า
ดวงมัน คือยังเพิ่นได้เลขมานํกันนี่
เออ
เดี๋ยวอ่ะพอได้แล้วได้แล้ว
แล้วละเตะ
ได้แล้ว
เราไป
กินได้แล้วเหรอ
อยาก
คิดได้แล้ว
กินได้ก็สิกินคือกันได้นี่
ว่าถ้าได้กินอยู่
ก็ซั้นสิ
นี่กำลังสิลงคลิปอีกพี่น้องนี่
เออ ก็ซั้นสิว่าหรือว่า โอ๊ย อั่น ขอนวิชานี่เป็นหยังไอ้กรรชัยเจ้าเฮ็ดแบบใดคนคือเบิ่งเจ้าดีแท้หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
บ่
เอ้า งงว่ะ
เพิ่นการใช้ลงไปว่าตั้งแต่พอสองชั่วโมงคนดูประมาณเจ็ดพันจะเข้าหมื่นแล้วแปดพันแล้วก็นะ
อืมนั่นตั่ว
บัตรตัวลงแปดชั่วโมงก็บ่ได้ทันถึงพันอยู่
ไปกินข้าวแปดพัน
แม่แม่อาจารย์ใช้ไปกินเขาซื่อ
สะออนเลาเนาะ
ไปเบิ่งหยังกินเขาซื่อๆนี่แม่
เอ้า เราคือกินคือกันอยู่
อันนี้สามชั่วโมงกับสิบห้าหมื่น
เออสามชั่วโมงสิหมื่นแล้วแม่
อันนี้เมื่อกี้ลงไปสามสิบนาที
บ่บ่ พอขึ้นพ่อพอสมัยพ่อเฮ็ดเจ้าออกใหม่ๆ
เออ จ้ะๆ
คือกันบางสองสามเดือนแรกข้าวเดี๋ยวปึ๊บปั๊บ
อืม
เจ็ดพันแปดพัน
อืม
แม่น
สิเข้าหมื่น
อืม
ปั๊บ
อืม
เป็นหมื่นคือกันคลิปหลายที่สุดคือคลิปขายงัวคลิปแรกเดี๋ยวนี้
อืม
ยอดวิวสองแสนกว่าแล้วหลังจากนี้ได้ได้ห่างเหินจังว่าห่าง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 เหินโดนเทียเฮ็ดคลิปสามสี่มื้อคลิปคนก็เลยยอดออกไปยอดออกไปคนเบิ่งประมาณสองพันสามพันโอ้
เออ ๆ คนนี้ไป คนนี้ไปเบิ่งอ้ายกานต์ชัยเบิดติ
หนีไปหาการใช้หมดเลยนี่สายเฮามันหนีไปอยู่การใช้หมดเลย
ว้าวคือเนาะ
เดี๋ยวดึงดึงออกมาดอกตอนดูบอกดึงมาเฮาจะเครื่องนะ
เออ
จะห้าพันก็เอาไป
แม่นอยู่ บอกแหน่เบิ่งคลิปผู้อื่นแหน่อย่าเบิ่งแต่คลิปข้อยหลาย เบิ่งให้น้องให้นุ่งเพิ่นแหน่ เพราะเพิ่นได้จักห้าจักสิบบ่ว่าแหน่อ้ายก็ได้
คลิปการใช้คลิปการใช้ลงแต่ละคลิปคลิปละสามคลิปเป็นพันนะรายได้
เออ เออ
ของเฮานั่นน่ะเจ็ดสิบบาทยังบ่ฮอดนะเดี๋ยวช่วงนี้อ่ะ อันไหนซะ
ก็เลยตนเนาะพ่อ โอ
อืม้
ยว่า
วาสนาไผสนามันเอาไว้ดอกช่วงนี้ดวงเรากำลังมาแห้ง
แม่นอยู่แม่นแม่นแม่น
อืม
เอองวดนี้แล้ว
เดี๋ยวนี้เราเมียเฮียนบ่ได้พ่อมือนะ
เอ้า มื้อนั้นละ
แม่น ข้อยเมือเรือนข้อยอยู่บ่ได้เลย
ละ
อืมอยู่บ่ได้เด้
อืม
เพราะว่า
เนี่ย
มันจั่งใดล่ะ อยู่นี่มันหาเงินเนาะ มันมาหาเงินหาหยัง
อืมอืม
เดี๋ยวนี้พอใจแล้วอยากซื้อที่รอนี่ได้เฮ็ดดวง
มันก็
<laughs>
<laughs>
เราก็อย่างเนี้ยผู้บนเนาะดิ
แถว
เออ
ซื้อแถวใดซื้อจักอันเครื่องไร่เนาะ
<chuckles>
เดี๋ยวจะเอามาเอาจากงานก็ได้บ่ไปคืนงานเดีย
ปลูกกระท่อมน้อย
<chuckles>
วนี่ก็ซื้ออยู่ได้แล้ว
เอา อั่น เป็นตาให้เลามาเช่าห้องเช่าหยังอยู่เฮ็ดอยู่เดะ เลา
เออ ข้อยก็เช่าห้องอยู่อยู่
มันคุ้มค่าแหม ก็นั่นตั่วมันคุ้มค่าแหมอ้าย
เนาะ
มัน มันได้ มันได้มาทดแทนกันแหม
เออ เอ้า
แฟนแฟน
ก็ก็ภาระข้อยก็หลายเดะบัดซุปเปอร์เหน่ง
อืม
ค่างวดรถดำ
อืม
รถงวดรถเขียว
เอางวดรถเกี่ยวคือว่าเบิดแล้ว
ค่าน้ำ หมดแต่โดนแล้ว เอาเขาไปเข้าไฟแนนซ์
มันรีไซเคิลนี่แหละ
เอ้า
มันรีรี
เขาเลยสงสารเราเขาเลยตัวเรา
โอ้โอ้เป็นรีไซเคิลมาอีก
เออเอาอีหลีเดะ ก็
แม่นๆ
พอ พอเดือนหนึ่งบ่ต่ำกว่าหกพัน อ้ายก็เดือนละห้าพันแล้ว
อืมอืม
อืม
ค่าซื้อตงซื้อข้าวซื้อหยัง ข้อยรับผิดชอบเบิดเดะ
ในครอบครัวเนาะ
แม่นในครอบครัว เพราะว่าเพิ่นบ่มีรายได้เดะ
ก็ย้อนเอฟ เอฟ ซี ผู้ติด
อืม
ค่าน้ำค่าไฟ
เอฟ ซี ผู้ติดตามเรามันหลาย
เขาสิรู้อยู่
แม่นเอฟ ซี เพิ่น
เขาสิรู้อยู่ว่าเราครับลูก
รัก ปรองดองเลา คลิปเลาเลาก็ขึ้น คนวิวก็ขึ้น
อืม
คนเบิ่งขึ้น
เฮาต้องคนละคนว่าไปเกาะเปียงไปเกาะ
เงิน
คนว่าจั่งซี้เด้ไปหาเกาะการใช้เปียงไปเกาะเดี๋ยวนี้จ้าลอยเลี้ยงงัวก็มาแห้งไปนั่น
อืม อืม
บักลอยอยู่เฮียนมันได้คลิปมึงมันเฮ็ดสองมื้อมันก็บ่ได้พอพันหาตะกี้
อืม
มันมานี่มันเลี้ยงงัวมันขึ้นแล้ว
อืม
สองหมื่นพู้นแหล้ว
คลิปมัน อืม
เอาเพิ่นคือนั้นเอามาใหม่แท้ข้อยสิมานั่งเลี้ยงอยู่นี่ ข้อยสิมานั่งเกี่ยว เกี่ยวหญ้าให้กินนี่
โอ้มันแปลกเนาะ
อืม
ยามมันขึ้นเนาะ
เอาคันข้อยเฮ็ดมาเบิดเลย อ้ายกานต์ชัยว่ามาถ่ายอยู่โดม ถ่ายล้อรถ ถ่ายนั่นถ่ายนี่เพิ่นก็เบิ่งคือเก่า ข้อยมาถ่ายแล้วข้อยคือบ่เห็นเป็นหยังซั้นบัดนี้ข้อยสิไปถ่ายงัวบัดนี้
โต โตโตบอกพ่ออยู่ว่าเจ้าก็ถ่ายรถมันเป็นมุมมองไผมุมมองมันก็ถ่ายให้เห็นคักๆเลยสองร้อยกว่าคน
อืม
สี่หก สี่บ่ได้ซื้อ มักอยู่สี่หกแต่ว่าบ่ซื้อ
แม
เอามื้อ มื้อ มื้อ่นั้น
นเลขจ้า
ปลุกลูกซื้อสี่หกฮะ
เลขเลขจ้าออกเฮ็ดคลิปลงไปสี่เจ็ดมันออกสี่หกเลขเล่า
เออ เลขลาวน่ะ
เลขฮานอยฮานอย
ห้าน้อยมันมาออกเลขห้าน้อยเลขจ้าออกพี่น้องจำไว้เด้อครับป้า
ฮานอย เออ
เดี๋ยวมันจะไปออก
เทียมเขาเรียง
มันจะไปออกลาวแล้วนี่ สี่เจ็ด
อืม
อืม
อืม แต่ว่าข้อยซื้อสองสาม
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วไปเอาผู้ละถ้วยไหม
อืม
กินได้แล้วบ่จ้า
<laughs> นี่สินี่สิลงไปเดะบัดนี้
สรุปแล้วว่า โชควาสนาไผสนามัน
แม่นอีหลีเดะพ่อ เพิ่นว่าแข่งบุญแข่งพายแข่งวาส อันนั้นดวงบุญวาสนาแข่งกันบ่ได้เดะพ่อ
อืม เขียนว่าฉันคลิปจากตัวลูกช่วงพ่อเฮ็ดตัวไหนก็ขึ้น
อืม อือๆ
บ่ได้เกี่ยวกับนี่เด้ดมมันบ่ล่ะเฮ็ดจังได๋ก็พุ่งจวดจวดจวดขึ้นข้าวเดียวพึบพับเป็นหมื่น
อืม เอา เอาจั่งซี้เนาะพ่อเนาะ เราบอกพี่น้องเนาะ บอก เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำเราเนาะให้เบิ่งช่วยแหน่เด้อ
อืมก็เออ
พอได้ค่าขนมข้าวต้ม พอได้ค่าปลาทูมาป่นแหน่ บ่แม่นว่าลงไปแล้วมิดอิ่มซิมอยู่สองร้อย
อืม
โอ๊ย ข้อยก็บ่กล้าเอาไว้แหล้วข้อยย้านเนาะ
เออก็ฝากติดตาม
แม่นางตองอู
ช่องแม่นางตองอูลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official
สาวน้อยเพชรแพงครับพี่น้องฝากติดตามไปเด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเออ
ไปเบิ่งไปแย่งกันแหน่วิธีกันตองอูไปยังไงอยู่กินยังไง
อืมบอกเพิ่นแหน่พ่อโอ้ยข้อยบอกจนว่าเมื่อยแล้ว
อืม ก็ไปติดตามตองอูน้ำเด้อเทียบที่สุพรรณเองก็ได้
เออ
ครับ ตอนนี้ผู้ติดตามไทยแล้วก็ลุง
ผู้ติดตามหมื่นสามพ่อ
ผู้เขาพอนี่หมื่นแปดพันกว่าคนเนาะ
น่ะพ่อเปิดพ่อเปิดที่หลังลูกเด้เนาะ
เปิดเปิดที่หลัง
อืมเปิดที่หลังพ่อพุ่งมาตั้งบักก่อนลูกตั้งหลายพัน
พอช่วงนี้พอมาหยุดเบรกคือว่าความหมายว่าพอว่าใครเฮ็ดคลิปหลายคนเบิ่งกันเลยเซ็งเด้
เออเออเออ
ถ้าเราไม่ทำคลิปให้เขาดูเขาก็จะจะละลาออกไปฮะไปฟังเบิ่งเขาผู้อื่นถ้าเขาได้ไปเขาติดตามผู้อื่นแล้วของเฮามันก็เลยเงียบเลย
อื
ลองเฮาเฮ็ดคลิปเอาทางทางออกไปทางออกไป
ม โอ้ต เราต้องทางทางทางแม่นบ่พ่อเราต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม่นบ่
ทางออกไปมือนึงก็ต้องสองคลิปสามคลิปแม่น
โอ
อยู่ตะกี้พอเฮ็ดมือละสามสี่คลิปลงแต่ละมือปึ๊บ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 ไฟใหม่ๆ
้ จ้า จ้าโอ๊ยบัดนี้ตองอูสิได้ปรับปรุงใหม่เดะบัดนี้พ่อ
บาดนี้ นี่ลงบ่ลงลงไปเลยสามคลิปสี่คลิปสามคลิปสี่คลิปลงอัดคือการใช้เลยมือละสิบคลิปเลยของพ่อเนี่ยว่าใครเฮ็ดเพราะยังว่ายากนำอีหลาน้อยซ้อมร้องเพลงมันแน่
อืม อืมๆๆ จ้า
ก็เลยเวลาพ่อไปเจ้าหน้าที่แล้ว
เจ็ด
โอ้โหนี่กัน
โอ้อีกตั้งหลายพ่อ
ไปไปเบิ่งการใช้เพิ่นได้เงินหลายมื้อนี้เพิ่นซื้อเนี่ยงัวมาเลี้ยงนักดนตรี
โอ้เพิ่นซื้อเลี้ยงงัวมาอีกติ
อุ้ย เดี๋ยวนี้กำลังแต่เจ้าของบ่กินมากินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง
ป๊า ด ติโอ้ๆๆพ่อมึงเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปพุ่นบัดนี้โอเคโอเคโอเคพ่อขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ไปเอาบรรยากาศก๋วยเตี๋ยวต่อเลยนี่ ครับฝากติดกดไลค์กดติดตามช่องแม่นางตองอูรำเพลิน Official
ตองอูตองอูลำเพลิน Official
ครับเด้อพี่น้องตองอูลำเพลิน Official ครับพี่น้องฝากติดตามลูกเต้าน้ำแน่
จ้าขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อเด้ออ่ะพี่น้องพุ่นไปแย่งไปพุ่นบัดนี้
โอเคครับ ไปไปเอาเลยบรรยากาศต่อเลย
เออ สวัสดียายป่วงตีนเปิ่มค่ะ
เหนื่อยอยู่
เมื่อยอยู่เมื่อยอยู่
มันจะปวงเฮา
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าเจ้าเดิมตัวนี้อันพ่อละว่าอั่นซื้อเนื้องัวมาอันนั้นมากินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น <laughs>
บ่ได้กินเด้อของข้าแขว
ข้าเขียวเนาะกินไปสองชิ้นก็ข้าเขียวสอง
เออ
เออ
เจ็บจัง
อืม
พ่อใหญ่เหน่งมากินไหม
ค่อยเลี้ยงเอานะค่อยเลี้ยง
ขอเลี้ยงเร็วๆ
อยากกินหยังจะมาบอกเส้นหยังมันนะ
กินไหมลูก
เอาเอาแม่เอาเอาเชิญแซ่บเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
เอาไหม ใจพร้อมไหมเอาทาย
เอาแม่อสมอมาเอาเตะโอ้เขาแม่อสมอโอ้
ขอบคุณค่ะ
คือว่ามีก๋วยเตี๋ยวมีน้ำพร้อมแม่อสมมื้อนี้
โอ้ยกินข้าวก็ต้องกินน้ำตัว
โอ้
น้ำของแมวล่าอยู่อยู่ที่ครัวเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอขอบคุณแม่อสมค่ะ
อยู่ยังไม่เป็นอันนั้นเลยเดี๋ยวมันจะไม่พอ
บทนี้ นี่ถ่ายอะไร
เขาเรียกว่าเกอันเกวีวีตีลังกาหักตีลังกาเนี่ย
เอา
หัวตะพอคลิปเด้หาทางข้อมัน
อยู่ใส่
แล้วก็แค่นอนๆอีกหนึ่ง
อยู่ไสสิบ่อยู่โดมนี่บ่
จ้า
ป้าดของคุณกันไส้บรรไลศิลป์จีนี่
แม่นจ้า
<laughs> ลูกลูกศิษย์มาโพดโพแท้ติ
ลูกชิ้นว่ามันนั่นลูกปิงปองมีเอ็นพอไหมจ้ากินเอ็นลูกชิ้นเอ็นกินแล้วเอ็นใหญ่
เออ
น้องอามก็ได้น้องว่าห่อ
เขาบ่มีรถนะ
เลี้ยงพ่อพ่อเอาน้องอามเนี่ยเหมารถดูอะไรไม่มีอาไปหาบน้องเนาะ
โอ้ฉันจะไปรับดอกพวกเธออย่าอันนั้นไร
เออๆเอาเงินมา เอาเงินมาติ
อุ้ย
พี่ไล่
อุ้ย
อุ๊ย <laughs> อย่าบื้อวืนติ
ผู้ใดเร็วกับผู้ใด
อ้าวอุ๊ย
พวกก็แล้วแต่มันสิได้ก็ได้โลดบ่ได้ว่า
อืม
กับบอก
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
กินยำได้ก็ได้โอ้ย
อุ้ย
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวมันกินยำได้ก็ได้ล่ะอืมก๋วยเตี๋ยวก็ยังเป็นก๋วยเตี๋ยวไงใช่ไหมพี่กา
อืม <laughs>
พี่กาของน้อง
พี่กล้าของน้องติ
โอ้ย
เอาอีหยังล่ะบัดนี้
จ้า
โอ๊ย ตกใจเบิดเอาเอาเอา
กินเนี่ย หนูมันเป็นเหล็กไม่คว้าค้างให้ลูก
<laughs>
หนูหนูฮัลโหลฮัลโหล
เออฮัลโหลน้องไล่ไม่ทิ้งขยะ
ไม่มี
มันมีเจ้าภาพนั่งหนาบานๆจักหน่อยกันเอ้ย
กินมันคือบ่มีแห้ง
เอ้าบ่มีบ่มีแห้งติ
อันนี้สีเหลือง
หือ <laughs> มา
อาบแล้วเด้อนาง
น่าจะซื้ออาบน้ำมัน
อาบน้ำซับผมพยายามอย่านอนหลายฉีดวัคซีน
ใช่
มันดิเข็มสอง
มือแรกมือแอตตาบอก มือแรกนี่แหละซัก
เขาฉีดมาแต่มือวาน
อืม
โอ้ ฉีดได้ว่าเหรอหญิงหนูว่าเป็นหยัง
หนู หนูยังหนูจะดูหรือ
หนูฮัลโหลฮัลโหลสามมือสามมือให้โอ้
ฮัลโหล
แต่เป็นว่าเป็นแต่มือแรกแล้ว
พอพริกนี่เผ็ดจังหยังนี่เด้อเขาสิบอกให้
แต่ว่าเฮา
โอ้ยข้อยใส่มื้อนั้น
กินมื้อนี้มื้ออื่นก็บ่ทันได้เซาเผ็ดอยู่
มื้อนั้นลืมถามแล้วว่าบักพริกเผ็ดบ่ใส่ปึ๊บลมออกหูวือ
แต่ว่าเฮาบ่มีน้ำกิน
น้ำอยู่พุ่นแหมเครื่องดื่มเขาพร้อมเพรียงเขามีเลี้ยงมาตลอดหนู
วือวือวือ
เอามันขยะ
สิเป็นน้ำดื่มน้ำเปล่าหรืออัน
เออ
ล่มก็อยู่พุ่นเหมือน
เออ ลม
เดี๋ยว
จ้าอยู่โรงครัวมาเด้อก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้ว
เนี่ยนั่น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 
หาขยะมาเลยเด้อ
สวัสดีจ้า
นี่เด้แม่เจ้าภาพก็ได้
เดี๋ยวผัวฝรั่ง เดี๋ยวผัวฝรั่ง
<laughs> ผัว ผัวฝรั่งห้าคนหกคนส่งเงินมาให้เดือนละแสนสองแสน
ไอ้จอนนี่แล้วเราโอนเงินมาให้หกแสนมื้อมื้อเช้า
จอนนี่ใส่
จอนนี่ที่รัก
ผัวฝรั่งฉันแหม่
อืม
อืมจะโอนเงินมาให้หกแสน
ผัวโอ้ผัวฝรั่งชื่อจอนนี่
แต่ว่ามั่มอัน
จละจละจอนนี่
เมา ถ้าเมาเมาเมาลูกก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยลูกชิ้นนี่นับหน่วยละห้าห้าสิบบาท
เอามันก็สิแพงแท้
ของแพงเขาต้องกินของแพง
โอ้อันนี้ของเกรดดีเลยเนาะลูกละห้าสิบเลย
ของเกรดเอ เกรด เอ ลูกชิ้นเกรด เอ ลูกชิ้นระดับภัตตาคาร
เพื่อนลูกชิ้นพรีเมียม
อืม
เอ็น ลูกชิ้นเอ็นกินแล้วเอ็นไง
พรีเมียมหรือนั่นนั่นบิเนียม
แหมครัวบักพริกนี่บักพริกนี่ว่ามันบักพริกธรรมดา
บักพริกหยัง
อิหยัง
บักพริกหยวก
<laughs> ถั่วก็บ่ถั่วธรรมดาเด่น
บักทั่วยังคะ
บ่ดิ่ง
ถั่วบด
ใครอยู่ว่ามันตัวปลี
<laughs>
บักทั่วฟักเง่านี่คันหน่วยสั่นเขามาเอาค่ะ
เป็นหยัง
เอาบักทั่วฟักเง่าแม่
โอ้มันต้องยาวแม่นบ่
กะปินี่คันว่าเหม็นก็บ่เอา
ว่าไป
โอ้ยเหม็นกะปิ โอ้ยขอโทษพี่ไร
เหม็นไปยังจิ้มกินอยู่
มื้อนี้ปุรุก็ขอบคุณพี่น้องที่มากินก๋วยเตี๋ยวนะค่ะเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง ผู้กินก็ได้ อย่าให้แต่อวยพรแต่ผู้ซื้ออะไรให้อวยพรผู้กินน้ำแน่
อืม กินแล้วสิฟ้าวไปไสเกาะ
กินแล้วสิฟ้าวไปอัดรายการเมื่อล่ะ
บ่ไปเบิ่งบุญบ่มื้อนี้
บุญหยัง
บุญอิหยังก็บ้านอิหยังก็หาสติอิหยังก็ คือน้องเหรอ
บ่เข้าใจ เพราะยังกันการใช้เรามากินลูกชิ้นแม่เอาไม่เราเห็นหยัง บ่ แบ่งว่าอีตองเป็นเมียบ่แบ่ง บุยบัวเพิ่นว่า
อิหยังเกาะโอ้ยให้กูไปเกิดใหม่ซะอีห่ามึงเอ้ย
ถ้าว่าอีตองเป็นเมีย เบอร์
กูละงึดหลาย
มึงอย่าเรียกเด้อ
บ่ได้เรียก
เลี้ยงเขา กูถามว่าอีตองอูพุ่น บ่ได้ว่ามึง
ให้เรียกแหน่ยาย
โอ้
เห็นบ่สวยก็ได้ก็ให้เรียกแหน่เถาะ
กูเมื่อย เอาเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ เจ้าของร้านบ่
เมียฝรั่ง
เป็นฝรั่ง
นี่เด้เมียฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งอยู่เมืองนอกพุ่นน่ะเนาะ
ฝรั่งบ่ทันได้มาสวัสดีครับ
ไอ้จอนนี่ไอ้จอนนี่
ไอ้จอนนี่บ่ทันได้มา
จอนนี่ จอนนี่อยู่บนติ
จอนนี่มือปราบ
<laughs>
โอ้ย มาเมื่อยแท้ อะไรบุ
ไอ้จอนนี่ห้องแรกวะ
คือจอนนี่ของเนี่ย ใช้แรม ใส่หน่อยแล้วน้ำตาลนี่มันบ่หวาน
แล้วกินบานหลายได้แก้กันไป ไปเอาเล่นเบาหวานเด้อ เอายาเด้อ
เป็นไงพ่อ
ว่า
วางในก่อนเรียกเล่าห้อง
คือรถสองสาม
เก่าอยู่ มื้อนี้ข่อยบ่ซื้องวดนี้ข่อยบ่ซื้ออีหลีข่อยบ่ซื้อ ซื้อมันได้เงิน
อ่ะพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้วพ้อกันใหม่ คลิปหน้า
มักติเด่นยังเหม็นๆ
แต่งหน้าก่อนเด้อเข้ารายการแมวล่าก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
โอ้ว่าน้ำส้มสายชูอู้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 อยู่ถ้ามันหยังเหรอว่าอยู่อู้อู้อยู่
ฝากกด Subscribe <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ
แม่สมว่าหมอบอกครับ
ครับ